มาต่อกันกับการร่วมยินดีอีกหนึ่งงานค่ะสำหรับ พันเอกพงษ์พัฒน์ห้องศิลหลางนะคะหรือว่าพันโทพงษ์พัฒน์ห้องศิลหลากผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสสามสิบหกของเรานั่นเองค่ะซึ่งก็ได้มีการแต่งตั้งนะคะให้เป็นเสนาธิการกรมทหารราบที่สิบเก้าแล้วค่ะ เมื่อวานนี้นะคะนายวรเชษฐ์พรหมภาสปลัดจังหวัดนราธิวาสนะคะพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกได้ร่วมในงานเลี้ยงเพื่อแสดงความยินดีในโอกาสที่พันเอกพงษ์พัฒน์ห้องศิลหลากอดีตผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสสามสิบหกได้รับการแต่งตั้งเป็นเสนาธิการกรมทหารราบที่สิบเก้า โดยภายในงานค่ะก็ได้มีแขกผู้มีเกียรตินะคะเข้ามามากมายเลยต่างร่วมการแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่และอวยพรให้พันเอกพงษ์พัฒน์ห้องศิลหลากหรือว่าเสก้องนะคะ พร้อมทั้งกล่าวชื่นชมการทำงานโดยตลอดเวลาที่ทำงานในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกเสก้องค่ะมีความชัดเจนในเรื่องของนโยบายการแก้ปัญหาและการป้องกันการสร้างสถานการณ์ในพื้นที่บ่อยครั้งที่ท่านมักจะเล่าเรื่องของความเสี่ยงในพื้นที่ถ้าหากประชาชนไม่ยอมรับไม่ร่วมมือปฏิเสธแนวทางของฝ่ายของฝ่ายความมั่นคงก็จะทำให้มีช่องว่างเกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นได้โดยท่านนะคะก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักและมีจุดมุ่งหมายเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกให้ปลอดภัยอย่างสูงสุดซึ่งตอนนี้ก็มีเสียงแว่วๆมาแล้วนะคะว่ามีรายชื่อ ของท่านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสสามสิบหกคนใหม่มาแล้วด้วยยังไงเราจะนำมาให้ติดตามกันในวันจันทร์นี้ค่ะ